อ่ะโอเค สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับสัปดาห์ที่สามนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการแปลงทางเรขาคณิตนะคะ การแปลงทางเรขาคณิตเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะเรียนอยู่ทั้งหมดสามอย่าง หนึ่งก็คือการเลื่อนขนาน สองการสะท้อน แล้วก็สามคือการหมุนนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์ที่สามเนี่ยครูจะสอนเราเรื่องการเลื่อนขนานกับการสะท้อนก่อน โอเคนะ อ่ะการเลื่อนขนานคืออะไร การเลื่อนขนานเนี่ยมันก็เป็นการแปลงทางเรขาคณิตในแบบที่หนึ่ง คือการเลื่อนขนานเนี่ยมันหมายถึงการเลื่อนอะเหมือนการเลื่อนสไลด์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะยังเหมือนเดิมหมด ให้หนูนึกถึงตอนที่หนูแบบเลื่อนประตูกระจกก็ได้ หรือเลื่อนหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย หน้าต่างมันก็ยังเป็นหน้าต่างบานเดิมอยู่ ทุกอย่างเหมือนเดิม รูปต้นแบบอะไรต่างๆอะไรเหมือนเดิมเลย แต่จะมีการเปลี่ยนไปตรงทิศทางของมันนั่นเองอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการเลื่อนขนานเนี่ยมันเป็นการแปลงแบบหนึ่งที่ จุดทุกจุดของรูปต้นแบบเนี่ย มันจะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เป็นระยะทางที่มันเท่าๆกันนะคะ ซึ่งการเลื่อนในลักษณะนี้เราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการสไลด์ก็ได้เนาะ เราอาจจะดูตัวอย่างจากตรงนี้ว่ามันมีรูปต้นแบบเนี่ยเป็นรูปเอ่อรูปสีเขียว พอมันเลื่อนขนานไปปุ๊บมันก็กลายเป็นรูปสีเทาเห็นไหม คือทุกอย่างมันจะอยู่เหมือนเดิมเลย รูปมันก็จะเป็นรูปรูปเดิมเลย เพียงแต่ว่าทิศทางมันจะเปลี่ยนไปตามทิศที่เขากำหนดมา อย่างทิศเนี้ยเขาต้องการเลื่อนมาทางนี้เห็นไหมทางลูกศรสีแดงเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเลื่อนลงมาแค่นั้นเอง อันนี้คือการเลื่อนขนานเนาะ อ่ะทีนี้พูดถึงคู่อันดับ คู่อันดับคืออะไร คู่อันดับเนี่ยจะเขียนแทนด้วยวงเล็บ อ่ะวงเล็บ แล้วก็มี x แล้วก็มี y โดยที่ x เนี่ยจะคือตัวหน้า y เนี่ยจะคือตัวหลัง โอเคนะ ทีนี้เวลาเขาเลื่อนขนานเนี่ยทำยังไง เวลาเลื่อนขนานเนี่ยให้เราดูว่ามันเลื่อนขนานไปตามแนวไหน เราก็ไปบวกเข้าไปด้วยตัวนั้น เช่นอย่างโจทย์อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาให้พิกัดมา พิกัดที่ลบสามกับสองนะคะเนี่ยให้พิกัดนี้มา อ่าจุด P จุด Q จุด R เขาให้มาสามจุด แสดงว่ามันน่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ทีนี้มันมีการเลื่อนขนานไปตามแกน x สี่หน่วย ซึ่งแกน x คืออะไร แกน x คืออะไร แกน x คือตัวหน้า ถูกไหมลูก อ่า เลื่อนไปตัวหน้าสี่หน่วย และก็เลื่อนไปตามแกน y แกน y ก็คือตัวหลังใช่ไหมอ่า ตัวหลังสามหน่วย ตัวหลังสามหน่วย แสดงว่าให้เราเนี่ยบวกสี่เข้าไปในตัวหน้า อ่า บวกสี่เข้าไปในตัวหน้า และให้บวกตัวหลังเข้าไปด้วยสาม ง่ายๆแค่นี้เอง เราก็จะรู้แล้วว่า อ่ะ อันนี้มันคือการเลื่อนขนานนะ เรามาดูพิกัดแรกอะ สมมติว่าครูไม่สนใจอันนี้ก่อน เราจะได้มองเห็นภาพชัดๆเนาะ อ่ะ สมมุติ อันนี้เขาบอกว่าพิกัดของเขาเนี่ย มันคือลบสามกับสอง อันนี้คือพิกัด P และเขาบอกเราว่ามันเลื่อนไปตามแกน x ก็คือตัวหน้าเนี่ยสี่หน่วย ครูจะใช้สีส้มนะ แสดงว่ามันก็จะเป็นลบสามเลื่อนไปสี่หน่วยก็กลายเป็นบวกสี่ โอเคไหม อ่ะ ต่อไปตัวหลังตัวหลังใช้สีฟ้าละกัน มันคือสองหน่วย แต่ตัวหลังเนี่ยมันเลื่อนไปเท่าไหร่ มันเลื่อนไปสามหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกเข้าไปด้วยสามแค่นั้นเอง หลังจากนั้นหนูก็บวกมาว่ามันจะได้เท่าไหร่ลูก ลบสามบวกสี่ก็จะได้เท่ากับหนึ่งเนาะ คิดเหมือนกับเราติดหนี้แล้วเราเอาเงินไปใช้เขาสี่บาท เราก็จะเหลือเงินหนึ่งบาท สองบวกสามเป็นห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้จุด P ของเราเนี่ย มันถูกเลื่อนมันกลายเป็นจุดนี้แทนแล้ว P ก็คือจุดหนึ่งห้าแทนแล้ว โอเคปะ นี่คือการเลื่อนขนาน นะ เหมือนกันตัวหลังก็เหมือนกันเห็นไหมลูก ตัวหลังเขาให้จุด Q เนี่ย จุด Q เนี่ยคือหนึ่งกับสี่เนาะ อ่ะ จุด Q คือหนึ่งกับสี่อ่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาหนึ่งกับสี่ แต่ยังไงเขาบอกว่ามันเลื่อนไปตามแกน x สี่หน่วย อันนี้ก็คือเลื่อนไปตามแกน x สี่หน่วยก็เลยบวกสี่เข้าไป เลื่อนไปตามแกน y สามหน่วยก็เลยบวกสามเข้าไป เห็นยัง อ่ะ พอเราบวกเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ออกมาเป็นจุด Q ก็คือห้ากับเจ็ด โอเคนะ เหมือนกันเลยตัว R ตัว R เขาให้มาเป็นสามกับหนึ่งเนาะ ก็คือนี่ไงคู่อันดับสาม อันนี้ก็คือคู่อันดับหนึ่ง ให้มาเป็นสามกับหนึ่ง เลื่อนไปตามแกน x ก็คือตัวหน้า เลื่อนไปตามตัวหน้าสี่ก็บวกสี่เข้าไป เลื่อนไปตามตัวหลังสามก็บวกสามเข้าไป โอเคไหมคะ อ่ะ เราก็บวกไปเลย มันก็จะได้เป็นคู่อันดับเจ็ดแล้วก็สี่นั่นเอง คู่อันดับเจ็ดสี่เนาะ อันนี้ก็คือการเลื่อนขนาน อ่ะ อันนี้คือให้เราลองทำง่ายๆเลย มันจะมีการเลื่อนไปทางขวา แล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย ซึ่งการเลื่อนไปทางขวากับทางซ้ายเนี่ย มันคือแกน x แกน x เนี่ยคือตัวหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้คำว่าเลื่อนขวากับเลื่อนซ้าย หรือว่าเลื่อนตามแนวแกน x อะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะต้องบวกเข้าที่ตัวหน้า อ่ะ บวกเข้าตัวหน้า โอเคไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเขาใช้คำว่าเลื่อนไปด้านบนนะ เปลี่ยนแล้วนะ เป็นสีแดงแทนนะ เป็นด้านบนนะ เลื่อนไปด้านบน เลื่อนไปด้านหน้า เอ้ย ไม่ใช่ ด้านบน ด้านล่าง หรือว่าตามแกนแนว y เนี่ย แกน y เนี่ย ก็ให้หนูบวกเข้าที่คู่อันดับตัวหลัง โอเคนะ อ่ะลองดูลองดู อันนี้ง่ายๆเลยมีแค่สามข้อเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สาม อันนี้คือการเลื่อนขนาน ต่อไปมาลองดูการสะท้อนมั่ง การสะท้อนเนี่ยให้หนูนึกถึงเอ่อการสะท้อนก็เหมือนกระจกอะเหมือนเราไปส่องกระจกแล้วมันสะท้อนอะ รูปมันจะเปลี่ยนไป อ่ะการสะท้อนเขาจะมีบอกว่าสะท้อนแกน x เนี่ยค่า y เราเนี่ยจะติดลบ ถ้าสะท้อนแกน y เนี่ยค่า x เราอ่ะจะติดลบ โอเคไหม สะท้อนแกน x ค่า y ติดลบสะท้อนแกน y ค่า x ติดลบหมายความว่าไงหมายความว่าสมมุติว่าเขามีพิกัดให้มาคือพิกัดสามกับสองสะท้อนแกน x สะท้อนแกน x หมายความว่าไงสะท้อนแกน x หมายความว่าค่า y ติดลบซึ่ง y ก็คือตัวหลังเนี่ยตัวหลังเราก็เลยกลายเป็นตัวติดลบแทนเห็นไหมคะจากสาม สองแต่สะท้อนสะท้อน x y เราก็เลยติดลบก็เลยได้ตัวนี้แทน เหมือนกันพิกัดสี่ เจ็ด สะท้อนแกนอะไร สะท้อนแกน y ซึ่งการสะท้อนแกน y เนี่ยค่า x มันจะติดลบเพราะฉะนั้นจากที่มันเป็นสี่เฉยๆค่า x ติดลบมันก็เลยกลายเป็นลบสี่นั่นเอง โอเคนะอ่ะงั้นเราลองดูลองดูข้อลองทำเนี่ยมีสองข้อข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าพิกัดสี่กับลบสอง สะท้อนแกนอะไรสะท้อนแกน x สะท้อนแกน x หมายความว่าไง สะท้อนแกน x หมายความว่าค่า y เราจะติดลบ นั่นหมายความว่าค่า x เราเนี่ยจะอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมเลย แต่ค่า y เราอ่ะจะติดลบจากลบสองมันเจอติดลบอีกทีนึงมันก็จะกลายเป็น บวกสองนั่นเอง โอเคนะ ต่อไปถ้ามันสะท้อนแกน y สะท้อนแกน y คือยังไง สะท้อนแกน y ก็คือนี่มันมีบอกอยู่ถ้าสะท้อนแกน y ค่า x เขาจะติดลบอ่าสะท้อนแกน y ค่า x จะติดลบเพราะฉะนั้นจากที่มันเป็นสี่อยู่มันก็จะกลายเป็นลบสี่เห็นไหมค่า x ค่า x ติดลบก็คือตัวหน้าเนี่ยติดลบ จากที่ตัวหน้ามันเป็นสี่อยู่มันก็เลยกลายเป็นลบสี่นั่นเองตัวหลังก็เป็นลบสองเหมือนเดิมตามโจทย์ โอเคปะอ่ะลองทำนะลองทำข้อนี้ดูว่าจะทำยังไงข้อนี้ง่ายๆเหมือนกันเลย อันนี้คือเรื่องการสะท้อนนะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของรูปการสะท้อน มันก็จะต้องมีเส้นสะท้อนก่อนเส้นสะท้อนบอกเราว่าอ่ะสะท้อนเส้นนี้นะอันนี้ฝั่งนี้คือรูปต้นแบบ รูปต้นแบบเป็นแบบนี้แต่เวลาสะท้อนมันเหมือนเหมือนมันเป็นภาพที่มาจากกระจกอะคือมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพที่สะท้อนกันนะคะนี่ก็คือตัวอย่างของภาพสะท้อนเนาะ อ่ะต่อไปการสะท้อนอันนี้สมมุติอ่ะครูดูตัวอย่างตัวอย่าง เขาบอกว่าเมื่อแกน y เป็นเส้นสะท้อนใช่ไหมลูกแสดงว่าขั้นแรกเนี่ยหนูต้องสร้างแกน x กับแกน y มาก่อน อ่ามีแกน x โอ้โหใหญ่โตมาก แล้วก็มีแกน y มีแกน x มีแกน y แนวนอนเรียกว่าแกน x แนวตั้งเรียกว่าแกน y จำได้ไหมที่ครูเคยบอกให้จำว่าเออแกน y เนี่ยมันจะมีติ่งออกมาอย่างนี้ก็คือเป็นตั้งๆมันก็เลยเป็นแกน y นั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยสะท้อนพิกัดจุด A จุด B แล้วก็จุด C อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มพลอตกราฟจุด A ก่อน จุด A เป็นลบแปด เวลาเราเขียนคู่อันดับเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะมีค่าเป็นบวกนะคะเนี่ยฝั่งเนี้ยก็จะมีค่าเป็นบวก บวกหนึ่ง สองสามโอ้ยมองไม่เห็นเลยอะสี่ ห้าไปเรื่อยๆโอเคไหม อ่ะไปเรื่อยๆ ข้างบนก็เหมือนกันไปเรื่อยๆเลยมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะขึ้นไปเรื่อยๆเลยฝั่งเนี้ยจะเป็นบวกทั้งคู่นี่อันนี้ก็บวกอันนี้ก็บวกอันนี้คือลบอันนี้คือลบ โอเคปะมันก็จะเป็นลบกับลบฝั่งนี้มันก็จะต้องเป็นลบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมลบหนึ่งลงมานี่ก็ลบสอง ลบสามลายมือ ลบสี่ลบห้าลงมาเรื่อยๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลงมาเนาะทีนี้หนูก็ค่อยๆไปดูคู่อันดับเอาแล้วก็ สะท้อนว่ามันเป็นยังไงเนาะ ทีนี้ครูจะทำแบบที่ยังไม่มีกราฟ นักเรียนอาจจะทำแบบยังไม่มีกราฟมาก็ได้นะคะเดี๋ยววันที่เรามาเจอหน้ากันแบบที่ไม่ใช่สอนออนไลน์อย่างเงี้ย ครูก็จะค่อยสอนบนกระดานให้เห็นชัดขึ้นว่าเออเวลาวาดรูปลงแกนมันเป็นยังไงเนาะอันนี้เขาให้เราสะท้อนพิกัดถูกไหมลูกเมื่อแกน y เป็นเส้นสะท้อนเราก็ต้องไปดูเลยดูหน้าใบความรู้ของเรา ถ้าสะท้อนแกน y หมายความว่าไงหมายความว่าค่า x เราจะติดลบ แสดงว่าตรงนี้ของเราเนี่ยค่า x เราเนี่ยมันก็จะติดลบ โอเคไหมคะจากที่มันเป็นลบแปดอยู่อย่างเงี้ย ค่า x เราอ่ะมี a a คือลบแปดกับสิบ มี b คือลบสิบกับสอง มี c คือลบสองกับสี่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเขาบอกว่าสะท้อนแกน y สะท้อนแกน y x จะติดลบ x คืออะไร x คือตัวหน้าเพราะฉะนั้นตัวหน้าเราเนี่ยจะติดลบ โอเคไหมจากที่มันเป็นลบแปดอยู่มันก็จะกลายเป็น แปด โอเคไหมตัวหลังเหมือนเดิมตัวหลังเราไม่ยุ่งจากที่มันเป็นลบสิบมันเจอการติดลบเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสิบ กับสอง และจากที่มันเป็นลบสองเราเจอการติดลบเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสองกับ สี่ โอเคไหมคะ อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเมื่อแกน y เป็นเส้นสะท้อนนั่นเอง โอเคปะ ถ้าเขาบอกหนูว่าแกน x มันเป็นเส้นสะท้อน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง ค่า y มันก็จะติดลบใช่ปะ อันนี้ยัง y เป็นเส้นสะท้อนอยู่ อ่ะ อย่างตัวอย่างข้อนี้หน้าที่ เก้า หน้าเก้าบอกว่าแกน x เป็นเส้นสะท้อนหมายความว่าอะไร ถ้าแกน x เป็นเส้นสะท้อนก็หมายความว่าแกน y y ของเราจะต้องติดลบ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีพิกัด A พิกัด B พิกัด C A ก็คือลบแปดกับสี่ B ก็คือหกกับหก C ก็คือลบสี่กับสิบ อ่ะ ทีนี้เวลามันติดลบ คำว่า B ติดลบหมายถึงยังไง เอา y ติดลบหมายถึงอะไร ตัวหลังก็เป็นลบไง y มันคือตัวหลัง เพราะฉะนั้นตัวหลังเราอ่ะก็จะต้องติดลบ มันก็จะได้ลบแปดกับลบสี่ เห็นไหม จากที่มันเป็นสี่ แต่มันติดลบ มันก็กลายเป็นลบสี่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวหน้าก็เป็นหกเหมือนเดิม เราไม่ยุ่งอะไรเลย แต่จากที่มันเป็นหกอยู่แล้วมันติดลบปุ๊บ มันก็เลยจะกลายเป็นลบหก และตัวนี้ลบสี่ หนูเจอตัวหลังที่มันเป็นสิบเนี่ย มันติดลบ มันก็จะกลายเป็นลบสิบ โอเคไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คือการสะท้อนนั่นเอง แบบฝึกหัดที่ครูให้เราทำ ครูให้มสองทำแบบฝึกหัด สัปดาห์ที่สามเนี่ย จะมีเรื่องสองเรื่องก็คือเรื่องสะท้อนกับเรื่องเลื่อนขนานเนาะ นี่อันนี้คือการสะท้อน ลองอ่านตรงใบความรู้ตรงนี้ดูว่าอ่ะมันทำยังไงนะคะ ครูได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วว่ามันทำยังไงเนาะ นักเรียนก็ลองดูว่าอ่ะมาถ้ามันสะท้อนแกนอื่นๆ ที่มันไม่ใช่แกน x ธรรมดา แกน y ธรรมดา เราจะทำยังไงนะคะอ่ะให้นักเรียนลองอ่านใบความรู้เนี่ย ครูมีใบความรู้บอกเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ จะให้นักเรียนทำถึงหน้า หน้านี้ก็คือหน้าที่สิบเอ็ดเนาะ ใบความรู้สำหรับสัปดาห์ที่สาม นักเรียนจะต้องทำทั้งหมดกี่หน้า เจ็ด หน้าเจ็ดถึงหน้าสิบเอ็ด อ่ะ สัปดาห์ที่สาม อันนี้คือหน้าสัปดาห์ที่สาม ก็คือดูคลิปนี้แล้วไปลองทำดูนะคะ หรือว่าลองอ่านใบความรู้อ่านจากในหนังสือก็ได้ หรือว่าบางคนดูจาก ดี แอล ที วี ก็ได้ แล้วก็ลองมาทำดูว่าเออเราดูแล้วเราทำได้หรือเปล่านะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะนักเรียน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป ก็คือของสัปดาห์ที่สี่เรื่องการหมุนนะคะ โอเค ตั้งใจทำนะจ๊ะ มสอง.